จะดีจะดีลูกหลานโอ้ยเนี่ยโอ้ยลูกหลานเนี่ยโอ้ยอนาคตเนี่ยนั่งกินนอนกินเนี่ย60ไปแล้วเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วนั่งกับนอน โอ้
ป๋าขา
พอแล้ว
ตักบ้าง
เดี๋ยวจัดให้หนักๆอ๋อเหรอโอ้ นี่ถ้าแต่งงานนะเนี่ยอยู่กินกันไม่ยืดนะเนี่ยดูอ่ะ เรานี่ ใช้ปากเก่งเนี่ย เรานี่ใช้ปากเก่งนี่ดูท่าทาง
ป๋าเสร็จยังป๋า
ทีหลังเปลี่ยนจากใช้มือเป็นใช้ใช้ปากเป็นใช้มือมั่งนะเนี่ยจะดีจะรุ่งนะ พอน้องตั๊กมั่งดีกว่า
ใช่ตักอยากดู
พอแล้วทางนี้พอแล้วดูทางนี้เนี่ยฮะ อ๋อ
เป็นไงคะ
ตั้งแต่มาค่ายนี้ดูมาเนี่ยไม่เคยเจอมัน โอ้โหเกิดวันอะไรเนี่ยเกิดวันอะไรเกิดวันอะไรเนี่ย ไอ้ที่ซ้อมมาทีเดียวขอทีเนี่ย โอ้ยนี่ดูให้เนี่ยนะเดี๋ยว เนี่ยโอ้ยตั๊กจ๊ะ พี่ไม่อยากจะบอกเลยเดี๋ยวคนได้ยิน คู่ของน้องเนี่ยอายุ50ขึ้น ได้คนสูงอายุเนี่ยโอ้จะเป็นบุญเลยแล้วอยู่กันยืดแล้วนะ หน้าตาเขาก็ไม่ดีแต่โอ้โหเล้าใจ โอ้ พี่เหนื่อยแล้วก็ข้างหลังมันรัดซะแน่นพอแล้วนะวันนี้ เดี๋ยวพี่จะตกเก้าอี้